ปีที่แล้วผมทำคลิปเล่าเรื่อง Monster Truck คันนี้นะครับ Demo Derby เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า Monster Truck คันนี้เขาทำออกมาเป็นรถบังคับด้วย นี่นะครับจะคันใหญ่กว่ารถปกตินิดหน่อย ถ้าใครยังไม่ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับว่า Hot Wheels เนี่ยทำ Monster Truck แบบที่เป็นรถบังคับหรือรถ RC ด้วย นอกจากนั้นคันนี้ยังมีรถของจริงด้วย คราวนี้มาดูโฉมใหม่ของรถคันนี้ในปี 2022 กันนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ นี่นะครับ Demo Derby ที่ออกมาในชื่อ original ของมันเองนะครับ ชื่อว่า Town Hauler ทำไมรถคันนี้มี 2 ชื่อ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย รถคันนี้ชื่อ Town Hauler นะครับ แต่พอเขาเอาไปทำเป็นรถ Monster Truck ของจริงไซส์1ต่อ1เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อครับเป็น Demo Derby แล้วก็ใช้รถ SUV ของจริงนะครับ Cadillac Escalade เนี่ยเป็น body หลักในการทำเป็น Monster Truck แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Monster Truck แบบขายแบบนี้นะครับ เขาก็ยังใช้ชื่อว่า Town Hauler อยู่นะครับ มาเรามาแกะกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้ โอ้ยอยู่ในแพ็คเนี่ยรู้สึกว่าไม่กล้าจับรถเลยกลัวเปื้อนมือนะครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ขี้โคลนของจริงนะฮะ อันนี้เป็นขี้โคลนจำลองที่เขาเอามาป้ายบนรถนะครับ ส่วนล้อนี่ก็เป็นล้อที่เป็นสีโคลนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคันนี้เขาเอาออกมาทำเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ แบบลุยขี้โคลนเลอะมา แต่อย่างที่บอกไปไม่ใช่โคลนของจริงนะครับ เป็นโคลนจำลอง ล้อก็หมุนได้เหวี่ยงได้ตามสไตล์ของรถ Monster Truck ของ Hot Wheels นะครับเนี่ยครับ มันไม่ได้เป็น fix นะฮะแล้วก็ทำให้มันเคลื่อนที่เนี่ยคล้ายๆกับรถ Monster Truck ของจริง เอามาแล่นให้ดูหน่อยนะครับ ล้อเป็นล้อยางนะครับ เห็นแบบนี้ นี่ แล้วที่น่าสนใจก็คือเจ้ารถที่เขาแถมมาเนี่ยเป็นรถบี้นะครับ ซึ่งแบบเนี่ยมันต่างไปจากรถที่เขาแถมมาปีที่แล้ว ผมก็ว่าดีเหมือนกันเพราะว่ารถปีแล้วเนี่ยมันบี้แล้วมันแบะออกมาเป็นแบนๆได้นะครับ เดี๋ยวเอารูปให้ดู นี่อันนี้เป็นรถของปีที่แล้วนะครับ ที่ผมเอามาใช้สู้กับเจ้า Demo Derby แล้วคราวนี้พอมันแบบบี้บ่อยๆ แบะบ่อยๆ เนี่ย แล้วมันพังครับ ผมทำพังไปละคันหนึ่ง คราวนี้ก็เลยเป็นสไตล์แบบปัจจุบันแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ มันไม่น่าจะพังได้ง่ายๆ นี่นะครับ Demo Derby หรือว่า Town Hauler นะครับ คันใหม่ของปี 2022 เราไม่ได้แกะรถ Monster Truck กันมานานแล้วเรามาสำรวจตลาด Monster Truck กันแบบนี้บ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นสไตล์ SUV นะครับ แล้วก็เป็นรถ Rally Off Road เนี่ย ก็จะมีสปอนเซอร์แล้วก็มีเบอร์ติดอยู่ข้างรถ แต่ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือข้างหน้านะครับ ตรงกระจกหน้าเนี่ยจะเหมือนกับมีที่ปัดน้ำฝนปัดขี้โคลนออกนะครับ เป็นลายสวยเลยทีเดียว สำหรับชุดนี้ก็มีคันน่าสนใจเช่น Dodge Charger RT นะครับ ที่ดอมเอามาขับออกมาในซีรีส์ Fast and Furious นะครับ เขาก็มาทำเป็น Monster Truck ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันอีกคันนึง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ